ชาวโซเชียลยังไม่ปล่อย คดีแตงโม หลังพบพิรุธข้อ ใหม่ในวันเสียชีวิตของแตงโม งานนี้ทำเอาแฮชแท็กทวงความยุติธรรมให้กับแตงโมกลับมาขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งในทวิตเตอร์อีกครั้ง ถึงแม้ว่าการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดา ที่ตกเรือสปีดโบ๊ทจมแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงกลางดึกวัน ที่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเริ่มค่อยๆเงียบหายไปจากปกติที่มีประเด็นให้พูดถึงทุกวันตลอด สี่ เดือนที่ผ่านมา แต่ก็ยังมีหลายคนที่เกาะติดสถานการณ์อยู่อย่างใกล้ชิด หนึ่งในนั้นก็คือพันเอก นายแพทย์ ธวัชชัยกาญจนรินทร์ อดีตศัลยแพทย์ โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าที่ เมื่อได้ข้อมูลอะไรใหม่ๆในคดีนี้ก็มักจะนำออกมาให้ได้ เห็นกันผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวอย่างล่าสุดก็เป็นกรณี ที่ทำให้เกิดการลุกฮืออีกครั้งในโลกโซเชียลหลาย คนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันแบบสนั่นหวั่นไหวจนดัน แฮชแท็กที่เกี่ยวข้องกับแตงโมติดเทรนด์อีกครั้ง หลังจากที่ก่อนหน้านี้จะติดแท็กมากเท่าไหร่ก็ไม่เคย ขึ้นอันดับเลย โดยทางหมอธวัชชัยได้โพสต์ภาพใบแจ้งตายของสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจหนังสือระบุ เนื้อหาลงวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระบุชื่อภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์พร้อมสาเหตุการเสียชีวิตว่าขาดอากาศหายใจ จากการจมน้ำ แต่ที่เป็นประเด็นคงเป็นช่องที่สอง หนึ่งวัน ที่พบศพมีเขียนไว้ว่าวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งขัดแย้งกับข่าวที่นำเสนอว่าพบร่างแตงโมวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางหมอธวัชชัยยังระบุแคปชั่นว่าเรื่องขำขัน วันเข้าพรรษาเบาได้เบาแค่คลายเหงาลูกทัวร์ซึ่งหลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกัน มากมายโดยต่อมามีคนสงสัยว่าเอกสารดังกล่าวใช่ ของจริงหรือไม่คุณหมอก็ไม่ปล่อยให้สงสัยนานออกมา เคลียร์โดยด่วนเลยว่า มีคำถามว่าเอกสารดังกล่าว ใบแจ้งตาย เป็นฉบับ จริงที่ใช้ประกอบในสำนวนคดีหรือไม่ ขอแยกตอบ เป็นสองข้อนะครับ หนึ่ง เป็นเอกสารจริงหรือไม่สแกน คิว อาร์ Code เข้าสู่ e Custody ตรวจสอบได้ถ้าเอกสารปลอมคนทำเก่งมาก สื่อควรให้แพทย์ผู้ชันสูตรช่วยยืนยันเป็นการดีที่สุด ครับจะได้ตอบคำถามเรื่องวันที่พบศพตามที่ระบุในช่องด้วย สอง ใช้ประกอบในสำนวนคดีหรือไม่ไม่ได้เป็นผู้เกี่ยวข้องกับสำนวนครับเลยตอบไม่ได้ ห้าห้าห้า แต่ถ้าให้คาดเดาหลังจากนี้คงไม่อยู่ในสำนวนแล้ว อาจเหลือ แค่ใบมรณบัตรหรือไปพิมพ์แก้ไขมาใหม่น่าจะถาม ผู้เกี่ยวข้องกับสำนวนนะครับลูกทัวร์ก็ใจร้อนกันจริง บอกให้รอจนถึงวันที่ สาม สิงหาคมหรือหลังจากนี้ถ้าอัยการ เลื่อนเสียงกระดิ่งหมดเวลาส่งกระดาษคำตอบยังไม่ดัง จะให้เฉลยคำตอบข้อผิดได้ไงช่วงนี้ขอโพสต์เรื่อง วิชาการไปพลางๆก่อนละกันครับฝากแชร์ด้วยครับ อยากฟังคำตอบเหมือนกัน